อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าวันที่ หก ถึงวันที่ แปด มีนาคมประเทศไทยของเรานั้น จะมีงานที่ยิ่งใหญ่ค่ะที่ทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศรวมถึงต่างชาติ จะต้องเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้คนต่างชาติได้รู้จักประเทศไทย ประเพณีหลายคนอาจจะไม่รู้จักค่ะเป็นประเพณีงานบุญผะเหวดตั้งแต่วันที่ หก ถึง แปด มีนาคมนี้ เราจะมาทำความรู้จักให้มากขึ้นก่อนที่คุณผู้ชมจะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านสมศักดิ์จังตระกูลนะคะท่านอยู่กับเราแล้วและจะมาให้ข้อมูลนี้เป็นอย่างดีกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องถามท่านผู้ว่าก่อนเลยค่ะ ประเพณีบุญผะเหวดนี่มีที่มาที่ไปแล้วมีความหมายความสำคัญยังไงบ้างคะ
คืองานบุญพระเวทเนี่ยจริงๆเป็นภาษาอีสานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยถ้าพูดภาษาภาคกลางก็คืองานพระเวทนะฮะพระเวสสันดรนะครับซึ่งเป็นงานประเพณีฮีตสิบสองคือหนึ่งหนึ่งในงานประเพณีสิบสองเดือนนะครับของ
ค่ะ
ทางภาคอีสานนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ งานนี้เนี่ยได้จัดมาร่วม ยี่สิบห้า ปี ครั้งนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบห้า
อืม
ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เราจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับโดยณขณะนั้นท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านสุพร สุภศรนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับได้หารือกันว่าเอ๊ะจะมีงานประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างไรนะครับทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ทางภาคอีสานเนี่ยพี่น้องประชาชนจะนับถือพระพุทธศาสนาและเป็นพุทธศาสนิกชนที่เคร่งครัดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนั้นทุกคนก็มีความ ระลึกถึงที่จะสนองหมายถึงพระเวสสันดรเนี่ยจะเป็นพระมหา
ค่ะ
ชาดกนะฮะที่จะสะท้อนถึงพระโพธิสัตว์ยุคสุดท้ายก่อนที่ท่านจะตรัสรู้มาเป็นพระพุทธเจ้า
ค่ะ อืม
นะครับความเชื่อของคนภาคอีสานเองโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนก็เชื่อว่า ในวันนั้นเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยมีการฟังเทศมหาชาตินะฮะทั้งสิบสามกันนะครับแล้วก็มีเครื่องบายสีที่ ถูกต้องตามประเพณีทุกคนก็จะเป็นสิริมงคลครับแล้วก็จะทำให้บ้านเมืองได้เกิดความสงบสุขครับดังนั้นจึงเป็นที่มาที่สำคัญครับของงานประเพณีนี้ของจังหวัดร้อยเอ็ดที่จัดกันมาเป็นระยะเวลายาวนานครับ
ค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่ายังจัดมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็กลายเป็นงานบุญประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดปีนี้อย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวมีกิจกรรมอะไรในงานบ้างคะ
มากิจกรรมไฮไลท์ทั้งสามวัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือของเราเนี่ย งานเราตกลงใจกันว่าเราจะจัดงานในช่วงวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ของสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคม
ค่ะ
นะครับซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันที่หก เจ็ด แปดไฮไลท์มีทั้งสามวันครับ
ค่ะ
วันที่หกดูไฮไลท์ดีๆนะฮะเวลา สิบห้านาฬิกา
ค่ะบ่าย
ค่ะ
เป็นช่วงที่กับผมนะครับผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยจะต้องไปอัญเชิญพระอุปคุตนะครับซึ่งจะเป็น
สามโมง
อืม
พระที่รักษา ความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ในการจัดพิธีต่างๆให้เกิดความสำเร็จรุ่งเรืองไปได้ด้วยดี ปีนี้จะไปอัญเชิญท่านกลางน้ำกลางบึงพลานชัย
ค่ะ
ค่ะ
ไปดูดีๆครับว่าผู้ว่าจะตกน้ำไหมนะ <laughs> นะครับก็ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เวลา สิบห้านาฬิกา
ค่ะ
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 ส่วนวันที่ สิบหก เริ่มตั้งแต่ เก้านาฬิกาครับก็จะมีการศิลปินอีสานคืนถิ่นครับเริ่มมีการแสดงไปเรื่อยๆครับจนเวลา สิบหกนาฬิกาก็จะมีการพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
อืม
นะครับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการก็จะมีการแสดงขบวนแห่ทั้งหมด สิบห้า ขบวนครับ
ค่ะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ครับแต่ขบวนสุดท้ายนี่เราใช้ช้างฮะ
ค่ะ
อืม
นะฮะเป็นกันนครกันเขาเรียกนครกันก็คือเสด็จนิวัตกลับสู่พระนครซึ่งจะนำความสงบสุขของการปกครองบ้านเมืองกลับคืนมาสู่เมืองที่
ค่ะ
อยู่ในที่นั้นนะครับ
ค่ะ
ทั้งสิบสามกันเนี่ย เมื่อวันพอวันที่เจ็ดเนี่ยเราพิธีเปิดเสร็จสิบสามกันเข้ามาปุ๊บก็จะมีพิธีพาแรงด้วยนะครับพาแรงแล้วก็แสดง
พาแรง
แสงสีเสียง
ค่ะ
นะครับในคืนวันนั้น ในช่วงวันที่แปดเองก็จะเป็นไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ตั้งแต่ตีห้าครับ
ค่ะ
ตีห้าก็คือมีการตั้งแต่แห่ข้าวพันก้อนนะครับ
อืม
ไปร่วมตักบาตรที่บึงพรานชัยครับพระสงฆ์หนึ่งร้อยเอ็ดรูป
อืม ค่ะ
เท่ากับชื่อจังหวัดนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนให้กับพ่อแม่พี่น้อง ที่จะเป็นนักท่องเที่ยวเข้าไปในจังหวัดร้อยเอ็ดครับได้ไปร่วมกิจกรรมเหล่านี้ตั้งแต่ตีห้าครับ
ค่ะ
ของวันที่แปดนะครับแต่ว่าไฮไลท์เริ่มตั้งแต่หก เจ็ด แปดเลยนะฮะ
ค่ะ
ท่านไปดูฮะถ้าจะให้ครบสูตรจริงๆต้องไปตั้งแต่วันที่หกนะครับไปดูว่าไปลุ้นกับผู้ว่าด้วยว่าเอ๊ะจะไปอัญเชิญพระอุปคุตเนี่ยจากกลางบึงพลานชัยได้อย่างไร
ค่ะ
นะครับแล้ววันที่แปดเนี่ยนะครับผมกระโดดไปกระโดดมานะ
ค่ะ <chuckles>
นะฮะแต่วันที่แปดอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากพอตักบาตรเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีพระหนึ่งร้อยเอ็ดรูปแล้วนะครับก็ร่วมฟังเทศมหาชาติครับ หนึ่งพัน พระพระคาถา
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ ต้องกลับเรียนครับเตรียมท้องไปดีๆนะครับไปรับประทานข้าวปุ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องชาวร้อยเอ็ดทั้งหมดเตรียมข้าวปุ้น ขนมจีนเนี่ยนะครับในการที่จะรับแขกบ้านแขกเมืองทั้งหมดแล้วก็
ค่ะ
เรามีสโลแกนว่ากินข้าวปุ้น ทำบุญ เอาบุญพระเวทฟังเทศมหาชาตินะครับผมคิดว่าทั้งสามวันถ้าท่านได้ครับใช้ชีวิตในที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับจะเป็นสิริมงคลสำหรับพุทธศาสนิกชนอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ อืม
อืม
เรียกว่าสบายตาได้บุญแล้วก็ได้รับประทานอาหารด้วยหนึ่งอย่างค่ะเห็นกิจกรรมเนี่ยรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสนนี่เป็นยังไงคะเพราะรู้สึกว่าที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่มีแต่ว่าที่นี่อ่ะเนี่ยน่าจะแตกต่างจากที่อื่นๆด้วย
ค่ะ อิ่มท้องด้วย
ครับนี่ก็เป็นประเพณีที่ชาวอีสานเขานะฮะเขาทำแล้วก็เป็นประเพณีที่ผมคิดว่า
ค่ะ
เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นอย่างแท้จริง
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปชมฮะต้องไปชมเองนะฮะ
ค่ะ
กิมมิคบางอย่างนะครับเรียนเชิญด้วยตัวเองนะครับนะ
อืมคือถ้าเกิดว่าบอกออกมาเนี่ยสัมผัสไม่ได้อาจจะ
ฮะ ฮะ
อา
จินตนาการไม่ออกต้องเดินทางไป
ต้องไป
ต้องเดิน
ด้วยตัวเอง
สัมผัส
ทางไปสัมผัส
ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ไปเนี่ยอาจจะผิดหวังก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าเป็นที่ที่มีเฉพาะในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเท่านั้น
อา ค่ะ
ครับงานนี้งานใหญ่มากแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนในจังหวัดร้อยเอ็ดณขณะนี้ตื่นตัวแล้วก็เตรียมรอรับแขกบ้านแขกเมืองทั้งหมดครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะสังเกตให้ ให้รู้ให้เห็นจริงๆเนี่ยหากท่านเข้าพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนับตั้งแต่วันนี้นะครับ
ค่ะ
จริงๆเราติดมาหลายสักสองอาทิตย์แล้วนะครับจะเห็นมีธงพระเวทนะครับนี่นะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งทุกบ้านทุกครัวเรือนทุกส่วนราชการครับ จะได้ติดประดับเอาไว้เพื่อแสดงว่าขณะนี้ถึงงานบุญที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
อืม
ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว
ค่ะ
แล้วปีนี้ต้องขอบคุณชาวอำเภอจตุรพักษ์พิมานครับได้ร่วมกันถักทอธงพระเวทที่ใหญ่ที่สุด
อืม
อืม
แหมต้องเรียกว่าในโลกนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปชมครับว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับไปเยี่ยมชมจังหวัดร้อยเอ็ดกัน
ค่ะ ค่ะก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนรวมไปถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่นะคะ หกถึงแปดมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญที่จังหวัดร้อยเอ็ด เพราะว่าเป็นงานบุญประเพณีที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชาวพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดชมการแสดงต่างๆที่น้องๆเขาจัดมาโชว์ให้เราได้ชมกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วก็ผลิตภัณฑ์โอท็อปประจำจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ท่านผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูลเป็นอย่างสูง แล้วก็น้องๆรวมไปถึงทีมงานนะคะที่มาร่วมกันเป็น
ค่ะ
sample แล้วก็ตัวอย่างให้เราในวันนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะขอบ